สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับ Error นะ ถ้าอ่านไม่ผิดนะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วย อ่าวันนี้ก็จะมาจัดชุดเข้าป่าฟาร์มแบบถึกๆกันนะเฮ้ยเขาเล่นใน Pro League ก็อยากเล่นบ้างนะ เออของเซตผมก็ประมาณนี้นี่ฮะ เออก็เน้นถึกไว้ก่อนนะนะ เพราะว่าก็เล่นไม่ค่อยเก่งด้วยตัวนี้นะ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ ถ้าไปอยู่ใน solo rank เออ ก็เอานะเพื่อการเสียเวลาเราก็ไปดูใน solo rank กันเลยดีกว่า
ต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
โอเคฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน solo rank แล้ว เราก็เล่นไปลุ้นไปว่าจะค้างกันอีกไหมนะ ช่วงสองสามวันที่ผ่านมาก็ค้างกันแหลกลานเลยนะ เออ ก็หวังว่าตานี้จะไม่ค้างนะ เออ โอเคฮะ ง่ายๆ ตามสไตล์ก็เข้าป่าฟาร์มกันไปเลยฮะ อืม วันนี้ offlane เป็นเอเรน เลนกลางก็จะมีคริสซี่ sup เป็นคราช carry เป็นเอลสุนี่เอลสุก็ถ้าเจอคนเล่นเก่งๆนี่ก็สุดยอดเลยนะ เออ ตีเข้า stat ไปแล้วก็ skill สอง ก็ไปเรื่อยๆนะ สไตล์ผมก็จะเน้นช่วย teamfight หน่อยนะ เออ อาจจะเล่นป่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ อาจจะขัดใจนิดนึงก็แนะนำกันได้นะ เออ เพราะว่าส่วนมากผมเล่นแต่นะ เล่นแต่ support เล่นพวกมิน่าพวกแก๊กอะไรแบบนี้นะแบบนั้นถนัดเลยแล้วนะ อืม ก็ไปเรื่อยๆ เออโอ้โหเลนล่างก็เอากันยับเลยนะ ช่วงต้นเกมเราก็ไม่ค่อยอยากจะบวกเท่าไหร่เพราะของเราก็ไม่ค่อยจะมีด้วย แต่ว่าถ้ามันมีโอกาสบวกก็น่าลองเหมือนกันนะ
ป้อมเลนมังกร
เออ ก็รอฮะรอโอ้โห กิลเดอร์ทำไม ห้าวขนาดนั้นนะ เออรอเอลสูเราจะถอยเลย ต้องต้องต้องไปดูหน่อยอย่าฟาร์มชุดนี้เสร็จแล้วต้องไปดูหน่อยนะ อืม ก็ไปเรื่อยๆนิ่มๆ ถ้ามี teamfight เข้าก็เข้า ไม่มีก็ไม่เข้า โอ้โห เขาลากคีป่าไปกิน เออ sup ยังอยู่เลนกลาง ถ้าผมเข้าไปตอนนี้ผมเละแน่ฮะ เพราะว่าของไม่มี อืม จะบวกกันจริงๆเหรอนี่ ดูท่าทางโซนแล้วก็น่าจะบวกกันแล้วนะ เออ ยังไงฮะ แบบไปเล่นบนดีกว่าล็อกซี่ล็อกซี่เวทตอนนี้ก็มาแรงนะ เผากันแหลกลานเลย เออ อืม โอ้โห ว่าจะตีหน่อยก็ไม่ตีดีกว่านะ เพราะเห็น เออนาคอสมา นาคอสมาแล้ว โอเค โดดขึ้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใช้ตี ขอนาคอสหน่อยโหนาคอสเร็วฮะไม่ถึง แม่เสียจังหวะหมดเลยฮะจังหวะนี้ ว่าว่าจะนาคอสนะก็น่าจะคิดผิดนะตอนแรกน่าจะเอาล็อกซี่มากกว่านะ อืม เอาแล้วฮะเริ่มเริ่มบวกกันแล้วนะ เพิ่งเข้านาทีที่สามเอง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เมื่อกี้ อาจจะจะตัดสินใจพลาดนิดนึงนะ ถ้าลงนี้โดดใส่ล็อกซี่ดีกว่านะ
ยังไม่
อ่าไปว่ากันไปฮะเราก็กลับมาฟังกันต่อ อืมเอเลนก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
อืมเดี๋ยวขอเดินมาเช็ค Dark Slayer หน่อย
Dark Slayer ให้ที
มันต้องเอาแน่ฮะนาคอสนาคอสเอาแน่ ขอ อืมเอาหน่อย โอ้ย โดนอะไรนี่โอ้ยโดนจับ โอ้ยเรียบร้อย ว่าจะเข้าไปขัดหน่อยก็ ขัดไม่ได้นะจังหวะนี้ก็ แหม ตัดสินใจพลาดนะ โอ้ยเน็ต ping สองร้อยอีกแล้วไม่ไม่นะไม่นะ อืมแต่ว่าเมื่อกี้ตัดสินใจพลาดนะ เนี่ยมันก็มันมันก็น่าลุ้นจริงนะถ้าเราโฉกได้นะ แต่เอาไปมาโดนลุมนะ อืมไม่เป็นไรเอากันใหม่ นะเกมยังแพ้ก็ค่อย สร้างทีมไปสกอร์ตอนนี้โอ้โหเขาทิ้งห่างไปสองตัวแล้ว อ้าวอ้าวโหเลนล่างเลนล่างก็จะเอากันอีกนะต้องต้องเติมแล้วจังหวะนี้ต้องเติมแล้ว ไม่เติมไม่ได้นะ อืมมังกรก็เหลือนิดเดียวด้วย
หายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออก
ถอยดีกว่ามั้ง อืมเข้าลึกเกินไปจริงๆด้วยฮะ จังหวะนี้เราก็ไม่อยากจะเข้าเท่าไหร่นะโอ้โหเดินลึกไปกันได้ตายกันหมดแน่ฮะ อืม เอาตรงๆนะถ้าเมื่อกี้ตัดสินใจเข้าไปผมว่าผมเละ เพราะว่า damage หลักๆก็มาจาก ulti นะและใช้ไม่โดนก็เรียบร้อย อืมเริ่มเริ่มฮะเริ่มเริ่มตึงแล้วนะสกอร์ตอนนี้ แต่ว่าเกมนะมันชนะกันที่ป้อมแล้วนะ เออค่อยๆปั้นกันไป อืมมันอาจจะขัดใจคนเล่นป่าไปนิดนึงนะ เออผมเล่นก็อาจจะดูแข็งๆนิดนึง ไปเรื่อยฮะ มาแล้ว รอเข้า teamfight นะ เออเจเลงอีกนิสอีกนิสเหรอ อืมโอ้โห ขอนาคอสได้ไหมนี่ อืมไม่โดนฮะ เออทำอะไรมันแข็งๆไม่หมดนะ แหมทำไม่ทันใจเหลือเกิน ขอคิดคลิปหนึ่งอะ ก็อย่าเพิ่งบวกกันเลยนะ <laughs> ก็ขอขอเวลาฟาร์มนิดนึงนะ เออ ช่วงต้นเกมก็จะเอากันเละกันเลยนะ ตอนนี้เราก็ ฟาร์มไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันนิดนึงนะ เริ่มมั่วกันหมดแล้ว เราก็พยายามฟาร์มให้ตัวเรานั้น มีการเงินที่ดีขึ้นนิดนึง เผื่อจะได้ต่อกรอะไรกับเขาง่ายๆขึ้นนะ อืมเลนล่างเลนล่างต้องไปฮะต้องไปฮะไม่ได้แล้ว ยังไงฮะโดดใส่ อืมไม่ถูกใครอืมขอสับหนึ่งทีก็ยังดี อ้าวจะไปไหนจะไปไหนขอทุบหน่อยสับหนึ่งที ตามหน่อยตามหน่อย อืมตามเก็บหน่อยตามเก็บหน่อย แหมฉบับเมื่อกี้ damage ก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วอืมขอฟีกออกไป อืมถอยมาก่อนฮะ เออเกมก็เริ่มดูดีแล้วนะช่วงนี้ เราก็พยายาม เน้นพวกมังกรนะถ้าเราเน้นได้ก็เน้นนะนะ ตอนนี้เราก็มาตี Dark Slayer อยู่นะ เอเลนก็ดูน่าจะดูให้อยู่นะเราก็ต้องรีบตีแล้ว โอเคน่าจะได้ฮะไม่มีอะไรผิดโอเคตอนนี้เราก็ได้ เอ่อ Dark Slayer แล้ว อืมว่าจะมาเกียร์คลิปตรงนี้หน่อยฮะแต่ล็อกซี่มาเราสู้ล็อกซี่ไม่ได้แน่นอนนะช่วงนี้ อืม เพราะว่าเออเลยนะก็อย่างที่เห็นแล้วนะ เป็นตัวตึกถึงนะฟาด damage แรงๆนะแต่เราออกสายถึกมาก็จะสู้ไม่ได้นิดนึง เออไม่รู้จะมาเล่นทำไมนะเห็นกับโปลิกก็เล่นหูเล่นกันเก่งนะแต่เรามาเล่นหืม คนละเรื่องกันเลยฮะแต่ก็ค่อยๆฝึกกันไป เออแล้วก็ฟาร์มไปก่อน เออ อืมมังกร cooldown แล้วเราน่าจะเอาไม่ทัน อืมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆฮะใจเย็นๆนะลูกเกม เพราะว่ามาถึงขั้นนี้แล้วไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วนะ อ้าว โอ้ขอสับหนึ่งทีโดดใส่หน่อย อืมไม่ถูกใครเลยฮะ แล้วโดดว่าวเดี๋ยวขอมาตั้งหลักดีๆก่อน ผมว่าจะเข้าไปโอ้โหโดนหนักอยู่ฮะถอยก่อน แหมเมื่อกี้ skill เราก็ไม่ค่อยพร้อมขอเก็บคิวเดอร์ได้ไหมเนี่ย โอ้โหสับยังไม่โดนอีกแล้วฮะ
Super creep
อืมมันเป็นอะไรฮะมันรู้สึกมันยังไงฮะวันนี้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เล่นไม่ออกฮะ อ่ะแล้วก็ <laughs> เล่นไม่ออกก็ดัน creep เอาเลนแล้วกันนะนะ เอเลนไปเก็บมังกรจะได้ไหมเนี่ยต้องต้องไปช่วยหน่อยแล้ว ต้องต้องมีน้ำใจหน่อย แต่ตอนนี้ขอขอล่อตรงกลางหน่อยแล้วกันนะ เพราะดึงความสนใจ มันก็เป็นสูตรอย่างหนึ่งนะให้เพื่อนมาล่อไว้แล้วให้เพื่อนไปตีนะ เออแต่ตอนนี้โอเคได้แล้ว มันก็เป็นสูตรที่จะดึงความสนใจ เออมันก็ใช้ได้ผลได้หลายทีนะสูตรนี้สูตรเออดึงความสนใจ แล้วก็ให้เพื่อนไปตีดาร์กตีมังกรอะไรแบบนี้นะ อืมโอ้ยว่าแล้วฮะกำลังจะเดินไปเช็คนะ โอเคตอนนี้ของมันก็เริ่มมีแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าจะคิวใครได้หรือเปล่า ตอนนี้สกอร์ก็เจ็ดเจ็ดแล้ว
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ยังไงฮะนาคอส รู้อยู่นะว่านาคอสอยู่นั้นนะฮะแต่ไม่เข้าดีกว่าโอเคของเราเริ่มมีแล้วนั่นไงนาคอสเข้าขอฟาดทีนึง สวย อยู่นี่เป็นของเอลสูนะ เอลสูนี่ลง เล็งมาแต่ไกลเลย
ป้อมเลนมังกร
ขอโดดใส่หน่อย
ตี
เออโหไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เออสวยได้อยู่ แล้วคิวลาวี่ไปนะ ฟาดทีนึงโอ้โหนึกว่าจะแรงนะ ใจนิกสวนในเลือดหายเลยนะ
ร็อกซี่
อืมเลนล่างโอ้โหมันจะมาแจ้งเตือน TikTok อะไรตอนนี้นะ อืม เลนล่างโอเคให้เอลสูเอเลนลงไปอยู่ เออผมจะเล่นเป็นสไตล์แบบว่าเคลียร์เลนด้วยนะผมจะไม่เน้นฟาร์มมากเท่าไหร่นะถ้ามีโอกาสเคลียร์เลนก็เคลียร์นะ <laughs> ผมจะไม่ใจดำอะไรขนาดนั้นนะทีมแพ้นะซวยเลยนะ เออถ้าเพื่อนอยากได้คีย์ก็ปล่อยไปไม่ไม่อยากซีเรียสอะไรฮะ เออไม่ไม่ไม่ไปพิมพ์ด่าว่าแย่งฟาร์มแย่งอะไรก็ปล่อยเห็นไปฮะแพ้ก็แพ้ไป แต่ตอนนี้เห็นไหมฮะนาคอสมานี่ผมก็ต้องมากันแล้วผมจะไม่เดินหนีเด็ดขาดนี่ ก็เคลียร์ creep อย่างเดียวนะ เราจะไม่สู้กับนาคอสเพราะเรากากอยู่แล้ว ก็ไปเรื่อยฮะเก็บ stat รอฮะนาคอสมาก็จะฟาดเลยหนึ่งทีแต่น่าจะฟาดไม่ทันนะ เออเขาน่าจะโดดหนีไป โอเคตอนนี้เลนแล้วนี่เคลียร์แล้ว เราต้องรีบขึ้นบนไหมไปรวม team fight ด้วยนะ เดี๋ยวรอ team fight เพื่อนจะเปิดหรือเปล่าครับตอนนี้เราซี่ในป่า โอเคโดดใส่ป่าเลยเอา โดดใส่หน่อยไม่โดนใคร เออสับหนึ่งทียังไม่โดนอีก ยังไงฮะยังไงอืมเพื่อนไม่ตามนะ อืมก็น่าเสียดายนะ สกอร์ตอนนี้เราก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ kill ไปหนึ่งตายหนึ่ง assist ไปห้านะ อืมที่จริงป่ามันควรสกอร์สูงตัวนี้เออขอฟาดเอ้านาคอสเรียบร้อยเรา kill นาคอสได้นะ ออกมาก่อน อืมเอเลนห้าวฮะเอเลนห้าว อืมเข้าไม่ถึงนะ อืม มันจะโดดยากนิดนึงนะ ต้องรอให้เพื่อนเปิดก่อน ฟาดไปหนึ่งที เพื่อนตามไหม เพื่อนต้องตามสิแบบนี้ โอ้ยถอยไม่ได้ด้วยฮะ เรียบร้อยก็น่าจะเละฮะ โอ้โหเอลสูกว่าจะยิงได้ฮะ เมื่อกี้เห็นเอเลนเดินตามมาด้วยนะว่าจะเอานะ เออ ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็ สบายสบายกันไป เออ ตอนนี้ โอ้ยเขาตายสี่ตัวฮะ อาศัยโอกาสนี้ ผมจะไม่ปล่อยโอกาสทิ้งเลยนะ เก็บ Dark Slayer ฮะ สไตล์แบบนี้ต้องเอาแล้วฮะ บรรยากาศแบบนี้ เอเลนมาช่วยหน่อยมันก็จะดีนะ เออ เอลสุโอเค เอลสุโหนึกว่าจะเอลสุแจ๊ดมาช่วยแทงฮะ ตัวตีมี damage ทั้งนั้นนะ เออ โอเค เอเลนมาช่วยแล้วนะ ถ้าตีปุ๊บมันก็จะดันป้อมง่ายนิดนึง โอเค เอเลนได้ตัว Dark Slayer ไป โอเค เราจะเริ่มดันเลนแล้ว เออ ยังไงฮะ นาคอส นาคอสอยู่ข้างล่าง ไว้ใจไม่ได้ฮะ ต้องลงฮะ ต้องลงเลยฮะ ไว้ใจนาคอสไม่ได้นะ แป๊บเดียวเนี่ยมันเอาป้อมหมดเลยนะ อืม ไหวไหมเอเลน ไหวไหมนี่ เอเลน โอ้โห เอเลนก็เกือบไปนะ ต้องมาช่วยหน่อย โอ้โห ไอ้นี่ โอเค สวย คิสซี่ดักไว้อยู่ ไม่น่ารอด สวยให้คิสซี่ได้ไป อืม ถ้าจะแบบเมื่อกี้เราไม่เข้าไปนะ เอเลนน่าจะไปแล้วนะ อ้าว ลาวี่จะไปไหน ทุบหนึ่งที ก็ยังไม่โดน ไม่มี damage อะไรเลยนะตัวเรา อืม ขอโดดใส่แม่นหน่อย เออ ทุบอีกหนึ่งที ต้องถอยออกแล้วฮะ อืม เอิ่ม ยังไงฮะ เซตนี้ก็เน้นสายถึกนิดนึงอะนะ อืม ถ้าออกของเต็มมันก็จะมีพอมี damage สู้เขาได้บ้างด้วย
Your team has destroyed a tower.
อืม ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะ เผื่อว่า นะ เผื่อจะไป เจ๋งเป้งนะ เจอสูตรที่ถูกใจนะ ก็นั่นกันไป
An enemy has been defeated. Your
โอเคฮะ ตอนนี้เริ่มเริ่มดันคลิปแล้ว สกอร์เราก็นำห่าง การเงินก็นำห่างแล้วนะ นี่มัน late game ฮะ ค่อยๆกันไป
Your team has destroyed a tower.
อ้าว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 ยังไงฮะ ลุมสกรรม
An ally
อืม ไม่มี creep เดินเข้าเลยนะ
onslaught.
ล็อกซี่ก็คอยแต่แต่จับอย่างเดียวฮะ เอเคลียร์ creep ก่อนดีกว่าไหม อยากโดดใส่อยู่นะ ขอหน่อย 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 อืม ทุบหนึ่งที เก็บอีกนิดได้ไหม ไม่น่าได้ฮะ ขอกดตีป้อมก่อนแล้วกันนะ ไม่สนอะไรละ อืม สวย จังหวะนี้ได้เลยฮะ แต่ป้อมแตกสามทางแล้ว อ้าว ยังไงคิวเดอร์ สวย
Team has destroyed a tower.
กดตีป้อมเลย อืม สบายสบายไปฮะ เออทีนี้ก็เป็น channel ของเราฮะ Victory เล่นแบบไม่ซีเรียสอะนะ โอเค เราก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งดาวเป็น ห้าดาว Commander V นะ Commander V แท้เปล่าก็ไม่รู้นะ เปิดดูโหโปรไฟล์นี่หืมอดีตอดีต rank คอนกันทั้งนั้น อ่ามาดูเลยเกมแล้วต่ำสุดเลยนะไม่อยากจะคิดป่าอะไรฮะ เออแปดจุดเก้าของก็อืมพอได้นะ เออส่วนมากเราจะเน้นที่ teamfight แล้วนะ ก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ